วันสงกรานต์หรือวันมหาสงกรานต์เป็นวันที่ได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดียแต่วันสงกรานต์ของไทยเปลี่ยนจากการสาดสีเป็นการสาดน้ำใส่กันเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเดือนเมษายน และในอีกแง่หนึ่ง ยังมีความเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปทำให้นิยมเล่นสาดน้ำ และประแป้งกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยจะไม่ถือโทษโกรธกัน คำว่า สงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตที่มีความหมายว่า การเคลื่อนย้าย โดยเชื่อว่าในวันสงกรานต์เป็นช่วงเวลาการเคลื่อนย้ายของจักรราศีอีกในหนึ่ง ก็คือการเคลื่อนสู่ปีใหม่ ทำให้คนไทยยึดถือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย มาตั้งแต่สมัยโบราณจนกระทั่งพุทธศักราช 2483 ก่อนจะปรับเปลี่ยน ให้เป็นไปตามแบบแผนสากลนิยม ซึ่งก็คือวันที่ 1 มกราคมของทุกปี ทั้งนี้การละเล่นสงกรานต์ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทย เท่านั้นแต่ยังมีในประเทศเพื่อนบ้าน เช่นพม่ากัมพูชาลาว รวมถึงบางพื้นที่ของเวียดนามจีนศรีลังกาและอินเดีย สำหรับประวัติวันสงกรานต์หรือกำเนิดวันสงกรานต์มักมีเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงถึง ตำนานนางสงกรานต์โดยอ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลลังคารมัด ตำนานเล่าว่ามีเศรษฐีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งไม่มีบุตร จึงไปบวงสรวงขอบุตรกับพระอาทิตย์ และพระจันทร์แต่รอหลายปีก็ไม่มีบุตรสักทีจนกระทั่งถึงฤดูร้อนปีหนึ่งเศรษฐีได้นำข้าวสารซาวน้ำเจ็ดสีหุงบูชารุกอขอพระไสยพร้อมเครื่องถวาย และการประโคมดนตรีโดยได้ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรพระไสยได้ฟังก็เห็นใจจึงไปขอบุตรกับพระอินทร์ให้เศรษฐีต่อมาเศรษฐี ได้บุตรชายและตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมาร ธรรมบาลกุมารเป็นคนฉลาดหลักแหลม จนมีชื่อเสียง ร่ำลือไปไกลทำให้ท้าวกบิลพรหมได้ลงมาท้าทายปัญญา โดยได้ถามปัญหากับธรรมบาลกุมารให้เวลา7 วันหากฝ่ายใด แพ้จะต้องตัดศีรษะบูชาท้ายที่สุด ธรรมบาลกุมารสามารถตอบปัญหาได้ท้าวกบิลพรหม จึงต้องเป็นฝ่ายตัดศีรษะแต่หากศีรษะนี้ตกลงพื้นโลกจะเกิดเพลิงไหม้โลก ท้าวกบิลพรหมจึงสั่งให้บาทบาจาริกาของพระอินทร์ทั้ง7นางสลับหน้าที่หมุนเวียนทำหน้าที่อัญเชิญพระเศียร หรือศีรษะของตนแห่รอบเขาพระสุเมรุปีละ1 ครั้ง ซึ่งตรงกับช่วงมหาสงกรานต์ โดยนางสงกรานต์ทั้ง7มีชื่อดังนี้ 1. นางทุงสเทวี 2. นางราชเทวี 3. นางโคราชเทวี 4. นางกิริณีเทวี 5. นางมณฑาเทวี 6. นางกิมิทาเทวี 7. นางมโหธรเทวี คติความเชื่อและเรื่องราวประวัติวันสงกรานต์จึงเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษ ในช่วงวันมหาสงกรานต์ โดยในแต่ละปีก็จะมีชื่อนางสงกรานต์ทั้ง7สลับหมุนเวียนกันนั่นเอง กิจกรรมทั่วไปในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์คนไทยนิยมเล่นน้ำประแป้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระวันสงกรานต์ใครที่อยู่ห่างไกลครอบครัวก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อฉลองวันปีใหม่ไทยรวมถึงกล่าวคำอวยพร สุขสันต์วันสงกรานต์และสวัสดีวันสงกรานต์ให้แก่กัน นอกจากนี้แหล่งท่องเที่ยวสำหรับจัดงานเทศกาลสงกรานต์ก็สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจดึงดูด นักท่องเที่ยวต่างชาติ เข้ามาเป็นจำนวนมากทำให้วันสงกรานต์ของไทยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก